โอ้ อย่างกับทางเดินป่าเลยนะครับ นี่มันทางขี่จักรยานเข้าป่าชัดๆ แต่เป็นลาดคอนกรีต เสือหมอบก็น่าจะพอมาได้นะแบบนี้ โอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เกือบไป <laughs> ฮะ โอ้โห บรรยากาศ มันจะออกไหนไหม
ไม่ได้เขตอุทยานแล้วอะ ลึกๆเลย
แต่มันยังมีคอนกรีตให้เราไปอยู่ มันต้องเป็นทางเดินป่าแน่เลยว่ะ
เป็นเส้นทางไปน้ำตกครับ
อ๋อ น้ำตกชื่อว่า
คลองตาอินหรืออะไรเนี่ยแหละ คลองตาอินนะ
โอ้ วู้ โอ้ วันหลังต้องเอาโกโปรมา ถือมือเดียว ไม่ไหว
โอ้ มือเดียว
พอก่อนนะครับ เดี๋ยวหัวทิ่ม